เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้ผมแปลงสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยแทนภาษาโปรตุเกสผมมาจากเขียนสคริปต์ความยาวประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับ MiG-41 ปี 2025 ภารกิจหลักเดียวและราคารวมถึง intro ช่อง GearHub พร้อม hook 30 วินาทีแรกแบบเร็วและไม่มีหัวข้อใดๆตามที่คุณกำหนด ขีดขีดขีด ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินได้เร็วกว่าใครในโลก เร็วกว่าขีปนาวุธที่ยิงตามหลัง และบินสูงจนแทบจะหลุดออกไปนอกชั้นบรรยากาศได้ เครื่องบินลำนี้คือ MiG-41 ความหวังใหม่ของรัสเซียในปี 2025 แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำภารกิจเพียงอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเหตุผล ภารกิจจริงและราคาของมัน ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องของคุณที่จะพาไปสำรวจโลกแห่งเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือระบบอาวุธล้ำอนาคต ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในพลังของเทคโนโลยีสงคราม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วไปดูกันเลย MiG-41 หรือที่รู้จักกันในชื่อโครงการพัก DP ไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ทั่วไป แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อสืบทอดตำนานของ MiG-31 เครื่องบินสกัดกั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วมหาศาลตั้งแต่สมัยสงครามเย็น จุดแตกต่างสำคัญของ MiG-41 ก็คือมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำทุกอย่าง แต่ถูกสร้างมาเพื่อทำหน้าที่เดียวให้ดีที่สุด นั่นคือการสกัดกั้นเป้าหมายที่มีความเร็วสูงเป็นพิเศษและอยู่ในระดับความสูงสุดขีด ในยุคสงครามเย็นสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาต่างแข่งขันกันว่าใครจะปกป้องน่านฟ้าได้ดีกว่า โดยเฉพาะการป้องกันจากเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์และขีปนาวุธร่อน MiG-31 จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผู้พิทักษ์ท้องฟ้า แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น โลกก็เริ่มเข้าสู่ยุคของอาวุธความเร็วเหนือเสียงขั้นสูงหรือไฮเปอร์โซนิก รัสเซียจึงต้องหาคำตอบใหม่และคำตอบนั้นก็คือ MiG-41 สิ่งที่ทำให้ MiG-41 แตกต่างที่สุดคือความเร็วนักวิเคราะห์ระบุว่าเป้าหมายคือการบินได้ถึงแมท4หรือราว 4,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าขีปนาวุธส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ความเร็วระดับนี้แทบจะทำให้ศัตรูไม่มีเวลาในการตอบสนอง และเมื่อรวมกับความสามารถในการบินที่ระดับความสูงใกล้ชั้นบรรยากาศ MiG-41 จะทำสิ่งที่เครื่องบินรบทั่วไปไม่สามารถทำได้ แล้วภารกิจหลักเดียวที่เราพูดถึงคืออะไร คำตอบก็คือการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วสูงและการโจมตีดาวเทียมในวงโคจรต่ำ กล่าวอีกอย่างหนึ่ง MiG-41 ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นนักล่าของโลกยุคใหม่ คอยทำลายอาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือดาวเทียมที่คุกคามความมั่นคงของรัสเซีย จุดเด่นอีกอย่างคือเทคโนโลยีล่องหน แตกต่างจาก MiG-31 ที่ไม่มีคุณสมบัติ stealth MiG-41 ถูกออกแบบให้มีเรขาคณิตที่ลดการสะท้อนเรดาร์ ศัตรูจึงตรวจจับได้ยากขึ้นลองจินตนาการถึงเครื่องบินที่บินเร็วแมท4แถมยังยากต่อการตรวจจับมันคือฝันร้ายของทุกประเทศที่อาจเป็นศัตรู แต่แน่นอนทุกสิ่งมีราคาความคาดหวังคือ MiG-41 แต่ละลำอาจมีราคาสูงถึง 200-250 ล้านดอลลาร์ ซึ่งแพงกว่า F-35 ของสหรัฐที่มีราคาเฉลี่ยราว 100 ล้านดอลลาร์ และเนื่องจากมันไม่ได้ถูกผลิตออกมาในจำนวนมากเหมือนเครื่องบินรบทั่วไป ราคานี้สะท้อนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงและการเป็นอาวุธเชิงกลยุทธ์มากกว่าจะเป็นอาวุธประจำกองทัพ ตรงนี้เองที่ทำให้ MiG-41 แตกต่างมันไม่ใช่เครื่องบินสำหรับการรบทุกวัน ไม่ใช่เครื่องบินที่จะบินประกบหรือทำภารกิจโจมตีภาคพื้น แต่ถูกเก็บไว้ใช้ในสถานการณ์พิเศษสุดๆเท่านั้น เช่นการป้องกันไม่ให้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกโจมตี หรือการสกัดกั้นดาวเทียมศัตรูที่อาจใช้ในการสอดแนมหรือโจมตี เรื่องอาวุธที่ติดตั้งก็ไม่ธรรมดา มีการพูดถึงการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกระยะไกล และแม้กระทั่งอาวุธเลเซอร์เพื่อทำลายดาวเทียม หากเป็นจริง MiG-41 จะเป็นเครื่องบินรบลำแรกที่มีอาวุธพลังงานกำกับทิศทางในการรบจริง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคำถามว่าโครงการนี้จะสำเร็จจริงหรือไม่ รัสเซียไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนัก ข้อมูลที่เรารู้ส่วนใหญ่เป็นเพียงการคาดการณ์หรือคำพูดของเจ้าหน้าที่ การที่มีข่าวเกี่ยวกับ MiG-41 เองก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยา เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่ารัสเซียยังมีอำนาจทางเทคโนโลยี แม้จะยังไม่ชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งแน่นอนคือ MiG-41 แสดงถึงความพยายามของรัสเซียในการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การสกัดกั้นทางอากาศ ในขณะที่สหรัฐเดินหน้าโครงการ NGAD และจีนลงทุนมหาศาลกับเครื่องบินรุ่นที่ 6 รัสเซียก็ต้องมีหมากของตัวเองบนกระดาน สำหรับคนทั่วไปเสน่ห์ของ MiG-41 คือความเหนือจริงเครื่องบินที่บินเร็วขนาดนั้น แถมยังทำภารกิจใกล้อวกาศได้ดูเหมือนหลุดออกมาจากนิยายไซไฟ แต่นี่คือกลยุทธ์เชิงทหารที่แท้จริง เมื่อพูดถึงราคาสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่ราคาต่อลำ แต่รวมถึงงบพัฒนาทั้งหมดการฝึกนักบินระบบบำรุงรักษาและโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดหากรวมกันอาจสูงถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์ โครงการ F-35 ของสหรัฐใช้เงินไปมากกว่า 400 พันล้านดอลลาร์ ดังนั้นสำหรับรัสเซียที่ทรัพยากรจำกัด ทุกการลงทุนต้องคุ้มค่าทางยุทธศาสตร์ สรุปแล้ว MiG-41 ปี 2025 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสู้รบแบบทั่วไป แต่มันคือเครื่องบินขับไล่ที่มีภารกิจเพียงอย่างเดียว คือการป้องกันรัสเซียจากภัยคุกคามที่รวดเร็วและร้ายแรงที่สุด ทั้งมิสไซล์ความเร็วสูงและการโจมตีจากอวกาศ มันคือ ผู้พิทักษ์น่านฟ้า รุ่นใหม่ที่ถูกสร้างมาเพื่อรักษาความได้เปรียบของรัสเซียในศตวรรษที่ 21 นี่คือเรื่องราวของ MiG-41 เครื่องบินรบที่มีเพียงภารกิจเดียวแต่ทรงพลังอย่างมหาศาล หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆที่หลงใหลในเทคโนโลยีการทหารเหมือนคุณ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปกับ GearHub ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำต่อด้วย 5 ชื่อคลิปที่ดึงดูด คำอธิบายและแฮชแท็กเป็นภาษาไทยเหมือนที่เคยทำให้ไหมครับ เข้าใจแล้วครับคุณต้องการให้ผมแปลงสคริปต์ทั้งหมดเป็นภาษาไทยแทนภาษาโปรตุเกสผมมาจากเขียนสคริปต์ความยาวประมาณ 1,200 คำเกี่ยวกับ MiG-41 ปี 2025 ภารกิจหลักเดียวและราคารวมถึง intro ช่อง GearHub พร้อม hook 30 วินาทีแรกแบบเร็วและไม่มีหัวข้อใดๆตามที่คุณกำหนด ขีดขีดขีด ลองจินตนาการถึงเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินได้เร็วกว่าใครในโลก เร็วกว่าขีปนาวุธที่ยิงตามหลัง และบินสูงจนแทบจะหลุดออกไปนอกชั้นบรรยากาศได้ เครื่องบินลำนี้คือ MiG-41 ความหวังใหม่ของรัสเซียในปี 2025 แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำภารกิจเพียงอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเหตุผล ภารกิจจริงและราคาของมัน ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องของคุณที่จะพาไปสำรวจโลกแห่งเทคโนโลยีทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือระบบอาวุธล้ำอนาคต ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในพลังของเทคโนโลยีสงคราม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วไปดูกันเลย MiG-41 หรือที่รู้จักกันในชื่อโครงการภักดีพีไม่ใช่แค่เครื่องบินขับไล่ทั่วไป แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อสืบทอดตำนานของ MiG-31 เครื่องบินสกัดกั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วมหาศาลตั้งแต่สมัยสงครามเย็น จุดแตกต่างสำคัญของ MiG-41 ก็คือมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำทุกอย่าง แต่ถูกสร้างมาเพื่อทำหน้าที่เดียวให้ดีที่สุด นั่นคือการสกัดกั้นเป้าหมายที่มีความเร็วสูงเป็นพิเศษและอยู่ในระดับความสูงสุดขีด ในยุคสงครามเย็นสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาต่างแข่งขันกันว่าใครจะปกป้องน่านฟ้าได้ดีกว่า โดยเฉพาะการป้องกันจากเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์และขีปนาวุธร่อน MiG-31 จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผู้พิทักษ์ท้องฟ้า แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้น โลกก็เริ่มเข้าสู่ยุคของอาวุธความเร็วเหนือเสียงขั้นสูงหรือไฮเปอร์โซนิก รัสเซียจึงต้องหาคำตอบใหม่และคำตอบนั้นก็คือ MiG-41 สิ่งที่ทำให้ MiG-41 แตกต่างที่สุดคือความเร็วนักวิเคราะห์ระบุว่าเป้าหมายคือการบินได้ถึงแมท4หรือราว 4,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าขีปนาวุธส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ความเร็วระดับนี้แทบจะทำให้ศัตรูไม่มีเวลาในการตอบสนอง และเมื่อรวมกับความสามารถในการบินที่ระดับความสูงใกล้ชั้นบรรยากาศ MiG-41 จะทำสิ่งที่เครื่องบินรบทั่วไปไม่สามารถทำได้ แล้วภารกิจหลักเดียวที่เราพูดถึงคืออะไร คำตอบก็คือการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วสูงและการโจมตีดาวเทียมในวงโคจรต่ำ กล่าวอีกอย่างหนึ่ง MiG-41 ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นนักล่าของโลกยุคใหม่ คอย